안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER กันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า IG คือแบบ รัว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 เลยนะครับ เด็กๆเบมอนเขาลงทั้งรูปทั้งคลิปเอ่ยใดๆเอ่ยทั้งสาวไทยสาวเกาหลีนะครับครอง IG กันไปแล้วในวันนี้ เริ่มที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นคลิปเต้นนะครับ ทั้ง TikTok ทั้งใน IG เลยที่พาริตาจิกิต้าแล้วก็จิกิต้าอายอน เต้นอยู่ในคลิปวิดีโอเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยโรราเองก็ยังมาลง IG ด้วยนะครับ IG อัปเดตพร้อมกับแคปชั่น no exit ประกาศเตือนทุกคนเลยสำหรับมัมหมีของโรรานะครับว่าเข้าแล้วออกไม่ได้เลยตกหลุมรักแล้ว ดังนั้นห้ามเปลี่ยนใจนะครับ no exit ไม่มีทางให้ออก เข้ามาแล้วก็คืออยู่ในใจโรราตลอดไป สวยแบบไม่รู้จะหาคำบรรยายอะไรแล้วนะครับ แสงเหนือของเรายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆ จริต inner การโพสท่านี่คือเกินต้านมากเลยนะครับ มีความนางแบบสุดขาสูง ขาสวยเรียวยาวมากๆเลย ดาอินของเรานั้นยิ่งโตยิ่งสวยเหมือนที่เหล่ามัมหมีหลายๆคนบอกเลยนะครับ ว่าโตไปเนี่ยนางเอกซีรีส์ต้องเข้าแล้วหนึ่ง ไม่ได้มาเพียงแค่โรราคนเดียวเท่านั้นนะครับพาริตาเองเพิ่งมาเลยมาประมาณ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนที่เราอัดคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับ ลงรูปที่ถ่ายที่ประเทศไทยนั่นเอง รูปที่แฟนๆไปเจอมานะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าใครกันนะผมหน้าม้าแล้วก็ใส่แว่นตานะครับ จริงๆแล้วก็คือพาริตานั่นเอง ไม่รู้ว่าเอา hairpiece หน้าม้ามาติดหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งไปเลย แต่ว่าอีกหนึ่งรูปสุดท้ายข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นพาริตาที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ สวยสูงหุ่นดี และก็ออร่ากระจายเลยนะครับพาริตาคือสวยมากเลยจริงๆ เหมือนที่แฟนคลับชาวไทยบอกไว้เลยนะครับ ว่าเจอตัวจริงแล้วสวยมาก ในรูปว่าสวยแค่ไหนตัวจริงยิ่งกว่านั้นคูณเข้าไปอีกเยอะๆเลย แคปชั่นของพาริตานะครับก็บอกว่า swipe for more ปัดไปดูได้อีกนะครับ ก็จะเห็นความสวยของพาริตาสวย 1 สวย 2 รูปที่แฟนคลับเนี่ยถ่ายมาว่าสวยแล้วนะครับพาริตาถ่ายเองเนี่ยก็สวยขึ้นไปอีก น้องเป็นคนที่มีมุมการโพสท่าที่เก๋มากๆเลยก็เพราะว่าเป็นนางแบบมาตั้งแต่เด็กนั่นเองนะครับถึงรู้มุมตัวเอง ยังไม่จบนะครับทุกคนยังขนกันมาอีกหนึ่งสาวที่มานั่นก็คืออาฮยอนนั่นเองมาเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เปลี่ยนชุดสไตล์สาวสายแฟร์มีความตัวแม่แฟชั่นมาก แล้วก็มีความแบบว่าเตรียมตัวเป็นแม่ค้ารายต่อไปเลยนะครับ ที่แบรนด์ใหญ่ๆจะต้องเข้าแล้วหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเอยกระเป๋าเอยแว่นตาเอยนะครับ ให้ความเป็นสาว high fashion มากๆ chic chic cool cool เตรียมตัว run วงการแฟชั่นกันได้เลยนะครับ อาฮยอนเขาก็มาคลิปง่ายๆ ชิลๆแต่ว่าเก๋ไปด้วยความตัวแม่นั่นเอง ใครที่ชอบสาวสายแฟร์ชอบความ fierce fierce มั่นใจนะครับ อาฮยอนก็มาแล้ววันนี้ พร้อมกับอายอน OOTD นั่นเองนะครับ Outfit of the Day ของอายอนหน้า Magic Musical Weekend นั่นเองนะครับ นอกจากเด็กไทยของเราเนี่ยจะเดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัวที่บ้านแล้ว ดูเหมือนว่าเด็กๆที่อยู่ที่หออยู่ก็จะเป็นช่วงวันหยุดของพวกเขาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เลยมีเวลาว่างมาเต้นกัน ลงคลิปกันใด ๆ เอ่ย อายอนมาแล้วนะครับยังมีคลิปของฮารัมแล้วก็โรราที่ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนจะเป็นคลิปเก่าที่ลงไปก่อนหน้านี้พร้อมๆกันกับของชิกิต้าอายอนแล้วก็ชิกิต้าพาริตานะครับครั้งนี้โรรากับฮารามเนี่ยก็มาลงคลิปใหม่นะครับน่ารักสวยกันทั้งคู่เลยแฟนๆที่ดูน่าจะโดนตกกันไปหลายคนเลยนะครับตอนนี้ BABYMONSTER เขาเขย่า IG กันแรงมากมากันทีเดียวรัวๆเลยแต่ว่ายังไม่ครบแก๊งนะครับยังขาดสาวญี่ปุ่นอาสารุกะแล้วก็ชิกิต้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงรูปลงอะไรเลยน้องเพิ่งไปเที่ยวกับครอบครัวมานะครับที่ทะเลนั่นเองแฟนๆบอกว่าเจอชิกิต้ากันที่พัทยาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเดินทางกลับมาที่กรุงเทพกันแล้วนะครับไปเป็นเงือกน้อยแอเรียลอยู่ที่พัทยานั่นเองนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันวันนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง